ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้นิชามาจะนำเสนอ ไม้เครื่องสักทองเก่านะคะ ไม้ชุดนี้จะเก่ามากๆนะคะ อายุอานามอยู่ที่ 70-80 ปีแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ดูสีสันคือ สวยงามนะคะ นี่จะเป็นเครื่องหน้า7นะคะ หน้า7ของเรา ความยาวมีตั้งแต่4ศอกถึง19ศอกเลยนะคะ สำหรับหน้า7นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะหน้า7นะคะ ความยาว 13-12 ศอกเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามหน้า7นะคะ ต่อมาก็จะเป็นหน้า8นะคะ หน้า8นะคะ นี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ หน้า8นะคะ ยาว 15-16 ศอกเลยนะคะ หน้า8นะคะ หน้า8นะคะ มีอยู่นี่อีก2แผ่นนะคะ หน้า8นะคะ ต่อมาก็จะเป็น หน้า9หน้า10นะคะ นี่นะคะ หน้า9หน้า10ของเราสวยๆเลยนะคะ ความหนาก็อยู่ที่4เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่5ถึง18ศอกนะคะ นี่นะคะ5ก็จะมีแค่แผ่นเดียวนะคะ5ศอก นอกนั้นก็ยาวๆ ชุดนี้จะยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามนะคะ หน้า9หน้า10นะคะ ต่อมาเราก็จะมาอยู่ที่ เครื่องหน้า5นะคะ เครื่องสักหน้า5ของเรานะคะ มีอยู่2ตรงนะคะ เครื่องสักหน้า5ความยาวก็จะอยู่ที่4ศอกถึง17ศอกนะคะ อันนี้คือความยาวของหน้า5นะคะ ต่อมาจะเป็นหน้า4นะคะ นี่คือหน้า4นะคะ2ตรงนะคะ หน้า4สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ หน้า4นะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่4ศอกถึง15ศอกกันเลยนะคะ ไม้เครื่องชุดนี้ส่วนมากจะยาว ยาวเยอะนะคะ ต่อมาจะเป็นหน้า3นะคะ หน้า3ความยาวจะอยู่ที่4ศอกถึง9ศอกนะคะ หน้า3ของเรานะคะ ต่อมาจะเป็น พื้นสั้นนะคะ พื้นสั้นความยาวก็อยู่ตั้งแต่2ศอกถึง5ศอกนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ที่หน้า10ถึง11นะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการ ไม้สั้นนะคะ จัดไปชุดนี้ได้นะคะ สวยงามนะคะ ชุดนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นไม้แดงนะคะ ไม้แดงของเราความยาว16ถึง17ศอกเลยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด10แผ่นนะคะ สวยงามนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ17ศอกนะคะ ต่อมา จะเป็นพื้นไม้แดงนะคะ แล้วก็ไม้เต็งนะคะ อันนี้พื้นแดงนะคะ แล้วก็พื้นเต็งความยาวก็จะอยู่ที่3 ถึง 13 ศอกกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ พื้นแดงนะคะ นี่นะคะ พื้นแดงของเรา ต่อมาก็จะมีพื้นแดงตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ พื้นแดงนะคะ นิชาขายรวมกันนะคะ ต่อมาจะเป็น พื้นประดู่นะคะ ประดู่ชุดนี้สวยงามนะคะ สวยสวยมากๆเลย ข้างบนนี้นิชาแถมนะคะ พื้นประดู่ของเราความยาวก็จะอยู่ตั้งแต่3 ศอกถึง6 ศอกนะคะ พื้นประดู่ชุดนี้ สวยงามนะคะ ต่อมาจะเป็น เครื่องประดู่นะคะ ชุดนี้จะเป็นเครื่องประดู่ความยาวตั้งแต่10 ศอกถึง12 ศอกเลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องประดู่ความหนาก็4 เซนขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องเต็งนะคะ หน้า5นะคะ เป็นเครื่องไม้เต็งนะคะ ความยาวจะอยู่ตั้งแต่4 ศอกถึง17 ศอกนะคะ ความหนาส่วนมากจะหนา4 เซนทั้งหมดนะคะ ต่อมาจะเป็นเต็งหน้า4นะคะ ไม้เครื่องเต็งหน้า4ความยาวก็ จะอยู่ที่6 ศอกถึง12 ศอกกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เครื่องเต็งนะคะ หน้า4นะคะ นี่นะคะ อันนี้พื้นประดู่นะคะ พื้นประดู่นิชาขาย ลงบิลไป พร้อมกับชุดนี้นะคะ ชุดเดียวกันนะคะ ท่านใดสนใจชุดไหนนะคะ ก็ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ไม้ชุดนี้การันตีเรื่องความสวยเลยนะคะ ความสวยแล้วก็ความยาวนะคะ ยาวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ